สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอหนังสือดีๆ เล่มหนึ่ง เป็นหนังสือชุดฟาสต์ฟู้ดธุรกิจเล่มที่ 16 ของหนุ่มเมืองจันท์ชื่อว่าให้โอกาสกับสิ่งที่เราไม่รู้ ความรู้ที่น่ากลัวที่สุดในโลก คือคำว่ารู้แล้ว ในโลกนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้ แต่เราชอบคิดว่าเรารู้ ความผิดพลาดในชีวิตของเรา คือการตัดสินใจหรือตัดสินคนด้วยความคิดว่าเรารู้ทั้งที่เราไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เพื่อน หรือการทำงาน เราเสียเพื่อน เสียแฟน หรือเสียลูกน้องไปกี่คนในชีวิต เพียงเพราะคิดว่าเรารู้ ทั้งที่เราไม่ได้รู้จริง สิ่งที่เราไม่รู้เหมือนกับความมืด ทุกครั้งที่เราเดินไปในความมืด จินตนาการสำหรับเส้นทางข้างหน้า มักจะน่ากลัวเสมอ เราไม่รู้ เราไม่เห็น แต่เราไม่เคยคิดในทางบวก ไม่เคยคิดว่าเส้นทางจะราบเรียบ ไม่เคยคิดว่าอีกแป๊บเดียวก็ถึง ไม่คิดว่าสักพักไฟฟ้าก็ติด ความสว่างก็จะมาเยือน เราไม่เคยให้โอกาสกับสิ่งที่เราไม่รู้ ผมเคยฟังการบรรยายครั้งหนึ่ง วิทยากรยื่นถ้วยกาแฟให้ผู้ฟังคนแรก เขากางมือรับถ้วยกาแฟนั้นไว้ในมือส่วนคนที่สอง เมื่อวิทยากรยื่นถ้วยกาแฟเดียวกัน เขารับถ้วยกาแฟด้วยการจับที่หูของถ้วยคนที่สองรับถ้วยกาแฟด้วยวิธีการที่แตกต่างกัน ที่เป็นถ้วยกาแฟถ้วยเดียวกัน ฟังดูเป็นปริศนาธรรมมาก แต่จริงๆแล้วก็คือคนแรก วิทยากรจับหูกาแฟแล้วส่งถ้วยกาแฟให้กับเขา สิ่งที่เขาเห็นก็คือ ส่วนของถ้วยกาแฟที่ไม่มีหูจับ เขาจึงต้องกางมือรับส่วนคนที่สอง วิทยากรส่งถ้วยกาแฟด้านที่มีหูจับ เมื่อเห็นหูถ้วยกาแฟเขาจึงรับการจับที่หูถ้วยกาแฟนะครับ วิทยากรคนนั้นสรุปว่าคนเราจะตอบสนองความต้องการที่เห็นถ้วยกาแฟที่มีหู เราก็จับที่หู แต่ถ้าเห็นถ้วยด้านไม่มีหู เราก็จะกางมือรับถ้วยกาแฟ เรามองเห็นโลกอย่างไรก็ตาม ตอบสนองอย่างนั้นเราคิดอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น เรารู้สึกอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น แต่คำถามก็คือ สิ่งที่เราเห็น คิด รู้สึก นั้นเป็นความจริงหรือไม่ ขนาดถ้วยกาแฟเล็กๆ ยังมีหลายมุมให้มอง ทั้งที่เรามองไม่เห็นและมองไม่เห็น คนก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่เรามองเห็นและมองไม่เห็น แต่สิ่งที่เราไม่เห็น ไม่ใช่จะไม่อยู่จริง อยู่เพียงแต่เราไม่เห็น หรือไม่ได้ตั้งใจมองเท่านั้นเอง ในโลกนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้ แต่เราชอบคิดว่าเรารู้ ความผิดพลาดในชีวิตของเรา คือการตัดสินใจหรือตัดสินคนด้วยความคิดว่าเรารู้ ทั้งที่เราไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เพื่อน หรือการทำงาน เราเสียเพื่อน เสียแฟน หรือเสียลูกน้องไปกี่คนแล้ว ในชีวิต เพียงเพราะคิดว่าเรารู้ ทั้งที่เราไม่ได้รู้จริง ผมจึงเชื่อว่าความรู้ที่น่ากลัวที่สุดในโลก คือคำว่ารู้แล้ว เพราะเมื่อคำว่ารู้แล้ว ดังนั้นประตูแห่งการเรียนรู้ คือการแสวงหาความจริง ก็ปิดลงทันที คือความรู้ที่น่ากลัวและอันตรายอย่างยิ่ง หลายครั้งในชีวิตที่เราต้องเสียใจ เมื่อรู้ภายหลังว่าหลายสิ่งไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด ตัดสินใจไปแล้ว เวลานั้นยุติกับทุกคน เพราะเมื่อผ่านไปแล้วก็จะไม่หวนกลับมาอีกครั้ง ที่เรารู้ว่าผิดพลาด สิ่งหนึ่งที่ค้นพบ ก็คือครั้งนั้นเรามองปัญหาไม่ครบ มีบางสิ่งบางอย่างที่เรานึกไม่ถึง มีบางเรื่องที่เราไม่รู้จริง แต่คิดว่าคำว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ไม่ได้อยู่ในความคิดของเราในช่วงเวลานั้น จินตนาการสำหรับสิ่งที่เราไม่รู้ล้วนเป็นไปในทางลบทั้งสิ้น สิ่งที่เราไม่รู้เหมือนกับความมืด ทุกครั้งที่เราเดินไปในความมืด จินตนาการสำหรับเส้นทางข้างหน้า มักจะน่ากลัวเสมอ เราไม่รู้ เราไม่เห็น แต่เราไม่เคยคิดในทางบวก ไม่เคยคิดว่าเส้นทางจะราบเรียบ ไม่เคยคิดว่าอีกแป๊บเดียวก็ถึง ไม่คิดว่าสักพักไฟฟ้าก็ติด ความสว่างก็จะมาเยือน เราไม่เคยให้โอกาสกับสิ่งที่เราไม่รู้เลย ฟาสต์ ฟู้ดธุรกิจ เดอะโลกดีๆ แล้วตีลังกา มองโลกง่ายๆ สบายดี ฝันใกล้ๆ ไปช้าๆ อารมณ์ดีกับชีวิต ชีวิตไม่ยาก ถ้าตั้งโจทย์ง่าย เหยียบโลกไว้ไม่ต้องเครียด พลิกมุมคิดชีวิตเปลี่ยนแพ้ได้แต่ไม่ยอม ปัญหาคือยาวิเศษ ฝันเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ไม่ตั้งใจแต่ทำไมจึงสุขจุดหมายที่ปลายเท้าความสุข ณ จุดที่ยืนอยู่ สนุกคิดแล้วบิดขี้เกียจคำถามสำคัญกว่าคำตอบ คุณคิดว่าสิ่งที่หนุ่มเมืองจันท์เขาคิดเป็นเรื่องน่าคิดไหม เราไม่เคยให้โอกาสกับสิ่งที่เรารู้ไม่รู้เลย แล้วจะด่วนตัดสินใจไปในทันที เหมือนกับเวลาในชีวิตของเราเหลือน้อย ไม่เคยคิดจะเข้าไปหาความจริง แต่มักจะคาดคะเนล่วงหน้า และทำให้เราเสียโอกาสหรือเสียเพื่อนมากมาย ผมชอบสำหรับคำว่า ความรู้ที่น่ากลัวที่สุดในโลกคือคำว่ารู้แล้ว ปริญญาบัตรสูงๆไม่ได้บ่งบอกว่าคุณรู้ทุกเรื่องในโลกนี้ที่ไหนกัน เรารู้แต่เพียงเราสนใจและร่ำเรียนมาเท่านั้น แต่หลายคนกลับใช้ใบปริญญาบัตรนั่นแหละยกตนขึ้นสูง ดูถูกดูแคลนคนที่มีใบปริญญาต่ำกว่าหรือไม่มี ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ตาม หลายคนทำเหมือนไม่รู้ตัวขาดสติ ไม่รู้ตนเองกำลังทำอะไร บางทีก็ไปทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยไม่รู้ตัวเอง บาปเชียวแหละ การมีเผ่าพันธุ์เป็นของตัวเอง แตกหน่อแตกยอด ให้เราได้ร้อนใจได้เสมอ โปรดให้โอกาสกับสิ่งที่เราไม่รู้ เพื่อตัวของเราเอง พวกเราหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้คนที่อ่านได้รับประโยชน์จากการฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบพระคุณหนังสือชุดฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ ที่ได้จัดทำหนังสือสาระดีๆ ให้กับพวกเราอ่าน พบกันใหม่สำหรับหนังสือดีๆ มีสาระในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ